ฮากับวีรกรรมสุดแสบของรุ่นพี่อย่างเจี๊ยบเชิญยิ้มไปแล้ว มาต่อกับวีรกรรมแบบสุดขั้วของรุ่นน้องวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจพิษณุโลกในช่วง เอสโคลา School Idol
สวัสดีครับ ชื่อพสิทธิ์ ริมชัยสิทธิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อแม็ก เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจพิษณุโลกครับ ชั้นปวชปีสอง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ กิจกรรมที่เคยทำนะครับ เคยเดินแบบแบรนด์ของเสื้อผ้าครับ กิจกรรมยามว่างที่ผมชอบทำนะครับ ไปฟิตเนสกับเพื่อนๆครับ กีฬาสุดขั้วที่ชอบเล่นนะครับ ชอบเล่นบาสเกตบอลครับ อยากจะชูตบาสหลังแป้นให้ลงห่วงครับ แต่จะขอตัดกำลังตัวเองโดยการวิดพื้นสิบครั้งครับ
น่ารักหุ่นแซ่บดีกรีนายแบบแถมชูตบาสท่ายากเก่งอย่างนี้ รถโรงเรียน High School Reunion ก็ขอมอบ gift set เอสโคลาไม่ลองก็ไม่ใหม่ให้ไปดื่มเลย